ขอความเมตตาอาจารย์ เพิ่นทักเพิ่นทาย อืม
นี่ เขาเอิ้นว่า แบบนี้นะ เขาเอิ้นว่าคนยังบ่ได้เป็นหยังคนบ่เป็นโรคเป็นภัยคนยังบ่บ่ถึงกับขนาดว่านั้น เพราะย้อนหยังโดยวิสัยใบไผ่แม่นบ่
ครับ
ถ้าเราเด็ดมาปุ๊บไม่นานมันก็ต้องเหี่ยว
ครับ
อ่าอันนี้มันยังสดใสอยู่คือเก่า
โอ้
อ๋อ
โฮ
ในการเบิ่งของคนนะ
อ๋อ
โอ
อ่า
สุขภาพ้แข็งแรง
เพราะว่าถ้าคนที่มันจะเป็นร่างกาย